ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Waranun Channel อีกแล้วนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่กับ FC ทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็จะมาอวยพรให้ทุกคนด้วยนะคะ ให้ทุกคนนะคะที่รักแนนแล้วก็ติดตามแนนอยู่นะคะ แล้วก็เป็นทุกคนที่แนนรักด้วย แล้วก็ทุกคนที่รักแนนด้วยเนาะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนเลยนะคะ ร่ำๆรวยๆกันทั่วหน้านะคะ แล้วก็หน้าที่การงานก็ให้เจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไป ทำอะไรเหมือนจะไม่ได้ก็ขอให้มันได้เยอะๆขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่รวยขึ้นรวยขึ้น สุขภาพดีขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นที่รักแล้วก็เป็น FC ของแนนอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ก็คลิปนี้ก็ออกมาข้างนอก ออกมาที่สวนเนาะ ก็มาหาเก็บมะละกอนะคะ นี่ในสวนที่แบบปลูกไว้กินกันเองที่บ้านนะคะ ก็จะมีผักชงผักชี ผักกาด ผักคะนงคะน้าอะไรเงี้ยเยอะแยะนะคะ แล้วเป็นปลอดสารพิษเนาะ อันนี้เป็นมะละกอ ก็เดี๋ยวจะเอาเห็นมันสุกแล้วเนาะ ก็เลยจะเอากลับบ้านไปให้แม่แล้วก็น้องพร้อมกินด้วยนะคะ เดี๋ยวพ่อกำลังวนรถกลับมารับละ อันนี้มันก็จะภาพมันก็จะเบลอๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน 6 โมงแล้ว 6 โมง 9 นาทีนะคะ วันช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนกันทุกคนมีใครได้ไปไหนไหม ไปเที่ยวไหนกันมั่ง คอมเมนต์มากันได้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยแนนตอบทุกคอมเมนต์ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาค่ะ แล้วก็แบบแนนจะได้แบบมีเพื่อนคุยด้วยนะคะ ก็ใครนะคะที่รับชมแล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แนนหน่อยนะคะ ก็จะได้แบบมีคนติดตามเยอะ แล้วก็แบบว่าเผื่อเราจะได้ไลฟ์สดกันได้นะคะ แนนก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็จะแบบถ่ายคลิป คลิปไหนที่มีประโยชน์บ้าง แล้วก็ไม่มีประโยชน์บ้าง มีสาระไม่มีสาระบ้าง ก็ปะปนกันไปเนาะ ก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจกันเนาะนะคะ ใครมีอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยว เก็บมะละกอก่อน อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน มันต้นมันก็จะเตี้ยๆอย่างนี้เนี่ย ฮอลแลนด์แม่นบอก อันนี้แบบอุ้ย มันโดน นี่ลูกใหญ่
เอาเร็วเร็วเร็ว
มันมีหลาย เดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บ นี่ มะละกอนี่ เป็นวิตามินซีนะทุกคน
เดี๋ยวเข้ามา